เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี จับมือสภาวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรีและสภาวัฒนธรรมเมืองพัทยา จัดงานประเพณีสงกรานต์ปีใหม่ไทย Songkran in Thailand Traditional Thai New Year Festival ฉลองมหาสงกรานต์ไทยมรดกโลก วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้า นาฬิกา นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา ร่วมกล่าวต้อนรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม และผู้เข้าร่วมงานมหาสงกรานต์ปีใหม่ไทย ภายใต้โครงการ Songkran in Thailand Traditional Thai New Year Festival พร้อมด้วยนายปรัชญา อุ่นเพชรวรากร รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี และนายวันชัย จึงจรัสทรัพย์ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรีเป็นผู้กล่าวรายงาน โดยได้รับเกียรติจากนายเสริมศักดิ์ พงษ์พานิช รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธี ร่วมด้วยอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมและรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม วัฒนธรรมจังหวัดชลบุรีพร้อมคณะสภาวัฒนธรรมตำบล และอำเภอต่างๆในจังหวัดชลบุรี นายอำเภอบางละมุง ประธานสภาเมืองพัทยา พร้อมด้วยสมาชิกสภาเมืองพัทยาและผู้แทนจากภาคส่วนต่างๆ เข้าร่วมในพิธีเปิดงานณเวทีลานวัฒนธรรมชายหาดพัทยากลางจังหวัดชลบุรี จังหวัดชลบุรีร่วมบูรณาการกับเมืองพัทยา สภาวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรี สภาวัฒนธรรมเมืองพัทยา พร้อมภาคีเครือข่ายทางวัฒนธรรม จัดงานมหาสงกรานต์ภายใต้โครงการ Songkran in Thailand Traditional Thai New Year Festival ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เมืองพัทยา ภายใต้แนวคิดสงกรานต์งามวิจิตรอัตลักษณ์วิถีชีวิตชลบุรีพัทยาโอเทา เฉลิมฉลองประเพณีสงกรานต์ไทยในโอกาสได้รับการประกาศจากยูเนสโก ให้เป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ภายในงานได้จัดให้มีกิจกรรมลานวัฒนธรรม ในธีม งานวัด ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมชมและร่วมสนุก ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า เมษายนนี้ ที่เวทีชายหาดพัทยากลาง ได้แก่ การสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปโบราณ นิทรรศการประเพณีสงกรานต์ การแสดงชุด ตำนานนางสงกรานต์ จากวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรี รำวงย้อนยุค สาธิตการทำอาหารพื้นบ้าน การจัดแสดงและจำหน่ายผลงานศิลปะ การละเล่นพื้นบ้าน มวยตับจาก กระบี่กระบอง และร่วมชมประติมากรรมเจดีย์ทรายสูง หก เมตรที่งดงามและสูงที่สุดในโลก พร้อมสนุกกับศิลปินดาราตุ๊กกี้ชิงร้อย และแน็กนฤพลพระเอกภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อ พร้อมการแสดงทางวัฒนธรรมอีกมากมาย ส่วนในวันที่ สิบเก้า เมษายน จะมีการจัดขบวนแห่สงกรานต์รอบเมืองพัทยา และการแสดงศิลปวัฒนธรรมณวัดชัยมงคล พระอารามหลวง และในวันที่ ยี่สิบ เมษายน จะเป็นการร่วมบูรณาการส่งเสริมประเพณีกองข้าวเมืองพัทยา ณ วัดหนองใหญ่พร้อมชูเอกลักษณ์ความเป็นไทย กับการแสดงหุ่นละครเล็กจากคณะโจหลุย ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอีกด้วย
เถิดนา คลองในคลองเถิดนา คลองสาวสวยชาวพัทยา พัทยา คลอง งามละออ คลองคมขำงามละออ มารำรูปละออกันเอ่ยเอ่ยเอ่ยกันเอ่ยของคงขับงามละออของคงขับงามละออขัดใจเอ่ยลองช้างเอามาได้เอ่ยเอามาผูกไว้ผูกไว้ใต้ต้นสักช้างตัวนี้ใช้การไม่ได้ฉันไม่ขายเพราะฉันรัก